มาพี่น้องครับ มาครับ ไผอยากได้พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ ตัวนี้อายุ 3 ปีกว่าแล้วเด้อครับ แข้วคู่หนึ่งครับ แข้วคู่หนึ่ง คู่สองกำลังเริ่มครับ สมได้ 20 กว่าโตครับ ไผอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงครับ สูง 150 60 พุ้นละครับ นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาครับ แนะนำเด้อครับเด้อ สำหรับคุมฝูงครับ ถ้าแก่ไปผสมนี่อาจสิช้าแน่ บางตัวก็เร็วแน่ครับ 39,000 เท่านั้นครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ ไผสนใจ โทรมาครับ หาบ่าวตึงได้ครับ นี่ครับ แข้งขาดี หน้าตางาม หนังหนา ลำโตยาวดี นี่ ชื่อเพิ่นว่าหมักหก หมักหกจีครับ หมักหกจีครับ หนาดีครับ แนะนำครับ สำหรับคุมฝูงครับ ตัวนี้ครับ พ่อพันธุ์ครับ ไผหาต้องการครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ อุ่นนอกตั้งโจโก้ หลังแตกผ้าหญ้า อ้วนๆ ครับ อ้วนๆ 39,000 ครับ ส่งฟรี 200 โล ลูกอัณฑะดำ บ้องลอยดี บั้นท้ายใหญ่ๆ ครับ กินห้ำ เปลี่ยนมินลินเลยครับ กินห้ำเก่งครับ กินห้ำเก่ง นี่หน้าตาครับ 39,000 ครับพี่น้องครับ ราคาเบาๆ พ่อพันธุ์ นี่ พ่อพันธุ์ครับ นิสัยอยากว่องจักหน่อย แต่ว่าได้กินกับเจ้าของก็บ่เป็นหยังครับ ไผมีงัวแม่ได้หลายครับ เอาไปปล่อยใส่ฝูงไว้เด้อ ตัวใดขึ้นก็ให้เพิ่นจัดการเลยครับ นี่ครับ พ่อพันธุ์ดีอยู่แล้วครับ หนาดี ลำโตยาวดี จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหว่ง หน้าตาฮึกๆ งัว3 ปีกว่าครับ เนื้อหนังมาเต็ม เบิ่งชีวิตน้ำไปให้เบิ่งไปทางพุ้นไป ไป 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 โอ้ ปูนบั้นท้ายครับ บั้นท้ายเบิ่งครับบั้นท้าย อุ้ยอายอุ้ยอายเลย บั้นท้ายใหญ่ๆครับ 39,000ครับพ่อพันธุ์คุมฝูงสนใจโทรหาบ่าวตึงได้เลย เดี๋ยวส่งฟรีให้200 โลครับโทรมาเด้อครับเด้อสำหรับคุมฝูงครับ หรือไผอยากเอาไปแก้รับจ้างสมก็ได้ครับแต่ว่าต้องใส่เวลาเนี่ย <laughs> ใส่เวลาเนี่ยแต่คุมฝูงนี่ได้การครับคุมฝูง ปล่อยใส่น้ำแม่พันธุ์พี่น้องครับไผเลี้ยงงัวได้หลายครับต้องมีพ่อพันธุ์ไว้คุมฝูงเด้อ ถ้าเพิ่นขึ้นก็ให้เพิ่นผสมเลยครับ เฮาบ่มีเวลาสิไปจับสัตว์อยู่หันครับเอาพ่อพันธุ์ดีๆไปปล่อยใส่เลยครับ ไป ตัวนี้สายเลือดดีอยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นลูกพ่อใดครับสายเลือดเพิ่นดีแห้ง ลำตัวดีแห้ง หนาลึก เนื้อหนังดีแน่นดีเนื้อหนัง สุดยอดครับ 39,000สนใจโทรมาพิกัดคอกงัวบ่าวตึงนี่แหละครับ บ้านนาหวาครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ อยู่นำบ่าวตึงแกไปผสมเพิ่งได้2โตครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยได้ผสมหรอกครับมีแต่ผสมเทียม มาอยู่กับกินหัวอาหารเปลืองไปซื่อ นี่ ก็เลยสิแบ่งปันพี่น้องไป1โตใครอยากเอาไปคุมฝูงครับ โทรมาได้ งามงาม ล่ำดีขนาด 39,000สุดยอด สวัสดีครับผม